แม่ได้รับจริงไหมคะกับโปรโมชั่น
จริงจ้ะ
ได้เป็นส่วนลดเท่าไหร่คะแม่
20,000 บาทจ้ะ
20,000 บาทได้รับจริงๆเนาะค่ะแม่
จ้ารับจริงๆจ้ะ
ค่ะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะหนูแดงปล่อยรถกระบะ1คันค่ะคุณแม่ชื่อบังออนจากอำเภอตาลสุมนะคะคุณแม่บังออนมีอาชีพเกษตรกรทำนาเลี้ยงวัวค่ะมาออกรถกระบะกับเราที่อาระยะยนตรกิจสาขาแยกนาเมืองนะคะเรามาดูกันว่าคุณแม่ได้รับโปรโมชั่นแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาทจริงหรือเปล่ามาฟังจากเสียงคุณแม่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับหนูแดงอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีมอบรถ1คันค่ะกับคุณแม่บังออนวงศิกุลนะคะเรามาสัมภาษณ์คุณแม่นิดหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกออกรถนะคะแม่
จ้า
<laughs> แม่ได้รับจริงไหมคะกับโปรโมชั่น
จริงจ้ะ
ได้เป็นส่วนลดเท่าไหร่คะแม่
20,000 บาทจ้า
20,000 บาทได้รับจริงๆเนาะค่ะแม่
จ้ารับจริงๆจ้า
เอกสารยุ่งยากบ่ล่ะคะแม่
ไม่ยากค่ะ
บ่ยากเนาะค่ะอนุมัติก็ไวแม่นบ่คะแม่
จ้า จ้า อนุมัติก็ไว
ค่ะค่ะมื้อนี้ได้รับรถแล้ว
จ้า
ค่ะ ค่ะอีกหนึ่งเสียงการันตีนะคะกับคุณแม่บังออนได้รับจริงนะคะโปรโมชั่นแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาทค่ะ สำหรับวันนี้หนูแดงกับคุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ